อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเข้าสวนตกใจมาก มาดูตกใจเรื่องอะไรนะคะ
แล้วเราก็มาเจอสิ่งนี้ ทุกคนรู้ไหมว่าอะไร รู้หรือไม่ว่าดอกอะไรคะ ก็จะดอกสีแดงนะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะมีมดด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม มีมดด้วยนะคะ ดอกสีแดง บ้านใครมีเอ่ย มีไหมคะ ที่บ้านใครมีบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะมี แล้วนี่ก็คือต้นละมุดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกออกลูกนะคะ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆ ส่งกลิ่นหอมๆค่ะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเจอนะคะทุกคน จะเจออะไรเอ่ย กำลังออกดอกเลยค่ะ แล้วก็กล้วยนะคะ ตอนนี้ก็เช้าๆ แสงอาทิตย์สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆก็มาอัปเดตค่ะ ดอกไม้กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เข้าสวนเราก็จะไม่ลืมทาครีมกันแดดนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นุ่มนะคะ มาทากันนะคะ ครีมกันแดด evo madrid SPF 50 ให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีว่านหางจระเข้ใบบัวบกช่วยลดรอยไหม้จากแสงแดดได้ด้วยค่ะ ใช้มา 10 กว่าปีแล้วมั่นใจเมื่อออกแดด และผิวก็ไม่ไหม้แดดด้วยค่ะ ชอบมากๆค่ะ